นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ เครื่อง Leg extension และ Leg curl นะครับ ของ Sport Synology นะครับซึ่งแต่ละคนถามเข้ามาในเพจเวลาที่เห็นเตะเล่นเครื่องนี้แหละว่ามันคุ้มซื้อไหมผมก็ซื้อออนไลน์มาจากแอปสีส้มนะครับในราคาตอนนั้นใช้โค้ด 8,500 นะครับโค้ดลด 15% นะครับโดยราคาเต็มมันอยู่ที่ 9,900 นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ซึ่งแต่ละคนจะถามว่าเฮ้ยมันใช้แล้วมันคุ้มไหมสำหรับการที่จะซื้อมาใช้อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ ยิมของเรานะครับอ่ะอันที่หนึ่งนะครับสำหรับเครื่องนี้เรื่องความแข็งแรงเนี่ยแน่นอนแข็งแรงมากนะครับ ก็เป็นรองพวก Nautilus Cybex อะไรพวกนั้นมันเป็นประเภท pin load ไอ plate load นะครับใส่แผ่นน้ำหนักจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งมุมเนี่ยสามารถปรับได้รอบทิศนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความลึกมี อันนี้ไว้ให้ตัวล็อกขานะครับสำหรับเวลา leg curl เพื่อไม่ให้ตัวเรานั้นลอยขึ้น อ่ะ จากนั้นเราจะมาดูกันก่อนนะครับเวลาที่เราเล่น เวลาใส่แผ่นนะครับข้อสังเกตของเครื่องนี้นะครับเวลาที่เราจะเล่น Leg extension เนี่ยมันจะมี pin lock ตัวนี้นะครับเราจะต้องสลับถ้า Leg extension เนี่ย น้ำหนักต้องอยู่ข้างหน้า คานล็อกนะครับถ้าเกิด Leg curl น้ำหนักเนี่ยจะต้องอยู่ด้านหลังนะครับมันจะมีข้อสังเกตตรงนี้นะครับ อย่างมือใหม่ส่วนมากนะครับซื้อเครื่องเอาทำไมได้แต่ Leg extension ที่จริงมันแค่กลับด้านนะครับอ้าวใส่แผ่นน้ำหนัก มีคนถามเข้ามาว่าคนตัวสูงเล่นได้ไหมได้ครับ เวลาที่เราจะเล่นนะครับ Leg extension เราต้องปรับเบาะก่อนมันมีตัวปรับเบาะให้นะครับอยู่3ระดับ ใส่ป้าย นี่นะครับเวลาที่เราเล่น Leg extension นะครับเวลาเซตฟอร์ม ตัวข้อพับของเราจะอยู่ตรง ขอบเบาะพอดีนะครับถ้าใคร ตัวเล็กนะครับก็ขยับเบาะเข้ามามันสามารถมีสลับ เอาเบาะเข้ามาได้อย่างนี้นะครับ ถ้าใครตัวสูงอ่ะถอยกลับไป แต่เครื่องนี้นะครับเนื่องจากมันไม่ได้เป็นเครื่องที่อยู่ในฟิตเนสแต่มันจะไม่มีด้ามจับสำหรับ save นะครับถ้าเกิดเครื่องที่มันราคาแพงกว่านี้เนี่ยมันจะมีด้ามจับ save เวลาเราจะเข้าเครื่องเนี่ยเราดึงเพื่อให้มัน สอดขาได้ง่ายนะครับอ่ะเรามาดู Leg extension มีด้ามจับ สองข้างนะครับ ใส่แผ่นน้ำหนักใส่เต็มที่เลยและระบบมันลื่นมากนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ย เวลาเล่นเครื่องนี้นะได้แต่ข้างหน้า ปรับมุมครับถ้า extension ปกติเนี่ยคือถ้าเราเริ่มที่มุมตรงเนี่ยความลึกของการเตะมันจะน้อยลงฉะนั้น ลึกเข้าไปอีกครับอีกประมาณ ช่องหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับอีกช่องหนึ่งเอาละทีนี้นะเตะขึ้นมา ถึงแล้วครับข้างใน Leg extension มีประโยชน์ยังไง 1. กล้ามเนื้อขาด้านหน้าหรือ quad ของเราเนี่ย เมื่อแข็งแรงแล้วก็จะเป็นส่วนเสริมในการ เล่นกล้ามเนื้อขาส่วนอื่น และสำคัญเลยนะครับก็คือเข่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเจ็บเข่านะครับ เสริมกล้ามเนื้อ quad เข้าไปเพื่อพยุงเข่าเนี่ย Leg extension ใช้ได้ดีมากๆนะครับLeg extension นะครับดู ครับ ชิลเลย ทีนี้เรามาดู leg curl นะครับ ขออนุญาตมันสามารถถอด ตัว pin ตัวนี้ได้นะครับ เอาแผ่นน้ำหนัก ไปไว้ด้านหลัง ที่มาถ่ายคลิปนี้ครับเพราะเมื่อเช้ามีคนทักแชทเข้ามาในเพจของเรานะครับว่า ช่วยรีวิวเครื่องนี้ให้หน่อย เพื่อประกอบการพิจารณาในการซื้อนะครับ เวลาเล่น leg curl ปรับมุมนะครับ ไม่ควรจะเข่าตึงจนสุดนะครับ มันจะมีอาการเจ็บเข่า ฉะนั้น แค่นี้พอ ตัวที่นั่งเตะเนี่ยมันสามารถหมุนได้เพื่อปรับระดับของข้อเท้าของเรานะครับ เวลาที่เราจะเล่น leg curl ถ้าเราใส่น้ำหนักเยอะนะครับ เราจะต้องใส่ตัวล็อกขาด้วย ซึ่งมันมี pin สลักดึงอยู่ข้างหน้านะครับ สะดวกไม่ต้องหมุนเยอะ Leg curl สุดเลย ต้องแน่นพอดีนะครับ เวลาที่เราเล่น leg curl Leg curl ถ้าคนที่เล่นไม่โดนเนี่ยก็คือการ set form ของเราเนี่ยข้อพับไม่ได้ตรงกับขอบเบาะนะครับ แล้วเวลาที่เราเล่นเนี่ยถ้าจะโดนเราต้องเอาหน้าขาของเราเนี่ยกดขึ้นหาเบาะ safe ก่อนนะครับ เราถึงจะพับได้เต็มที่นะครับ ดันขึ้นชนเบาะ safe จากนั้นพับขาลงแบบนี้นะครับ นี่เป็นลักษณะของ leg curl สำหรับเครื่องนี้นะครับ ถามว่ามันเป็น silk leg curl มันต่างจากนอนคว่ำไหมต่างอยู่ครับ แต่ถามว่า set form เนี่ย แบบนั่งง่ายกว่าการนอนนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบครับว่าท่านจะไป leg curl ด้วยเครื่องไหน และที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ เวลาที่เราเล่นแล้วใส่น้ำหนักเยอะเนี่ยมันจะมีการเครื่องหมุนมีคลิปหนึ่งของเพจเรานะครับที่เครื่องมันหมุนฉะนั้นด้านล่างจะมี ที่ถ่วงน้ำหนักนะครับ เป็นแบบรู1นิ้ว ปกติผมก็จะเอาแผ่น15โล2แผ่นนะครับ เป็น30กิโลถ่วงไว้ตรงนี้เพื่อไม่ให้เครื่องหมุนนะครับ นี่คือ ทั้งหมด ของเครื่อง Leg extension ผมจะให้ดู ใกล้ๆนะครับว่าดูใน แอปสีส้มมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับ มุมจากด้านข้างนะครับ นี่ ตัวใส่แผ่นน้ำหนักนะครับ ชัดเจน นะครับ มีเบาะ2สีนะครับ สีน้ำตาลและสีดำที่จริงผมก็ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้านเขาหรอกนะครับ แต่ว่า มีคนถามเข้ามาเยอะ แล้วก็มันเป็นประโยชน์ต่อคนที่ 1 ปั่นจักรยาน 2 คนที่วิ่งระยะไกล 3 คนที่ต้องการกายภาพเข่า 4 นักกีฬาทั่วไป ซึ่งอันเนี้ยมันต้องได้ใช้อยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำการใช้เครื่อง Leg extension นะครับ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ